คลิปนี้ จะมาสอนแยกตัวประกอบ โดยใช้วิธีหารสังเคราะห์ เวลาเราจะหารสังเคราะห์เนี่ยขั้นแรกนะ เราจะต้องมาหาค่า x ที่เอาไปแทน และทำให้ก้อนนี้ มีค่าเป็นศูนย์ วิธีการหาเลขนะ วิธีการเดาเลข ให้เราดูตัวท้าย ดูตัวท้ายนะ มีเลขอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้12มี1คูณ12 2คูณ6 3คูณ4เพราะฉะนั้นเลขที่เราจะใช้เดา จะมีทั้งหมด12เลข มันจะมีชุดบวกกับชุดลบ เพราะฉะนั้นให้เราลองนะให้เรา ลองแทนค่า ตอนนี้เรากำลังหาค่า x ที่เอาไปแทนแล้วทำให้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมีค่าเป็น0ตอนแรกให้เริ่มเดาจากเลขบวก1แทน x เท่ากับ1แล้วสังเกต ได้0ไหม1กำลัง3ได้1 1คูณลบ13ก็ได้ลบ13สังเกต ยังไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีค่าเท่ากับ0เราต้องการ ค่าเท่ากับ0เราก็ลองเปลี่ยนจากบวก1เป็นลบ1เอาลบ1ไปแทนใน x ลบกำลังคี่ได้ลบ ลบ1ไปแทนไปคูณกับลบกลายเป็นบวก นะเอาลบ1ไปแทนใน x และสังเกตคิดเลขมา สังเกตมีค่าเท่ากับ0แสดงว่าเราเจอแล้ว เราเจอ x เท่ากับลบ1จากนั้น เราจะไปหารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์นะ เอาลบ1ที่เราได้ตรงนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้ จากนั้น เราจะใส่เลขข้างบนนี้ ตำแหน่งแรก ให้เราดูเลขหน้า x กำลัง3ข้างหน้า x กำลัง3มีเลขอะไรอยู่ มีเลข1อยู่แล้วก็ใส่1ตรงนี้ ต่อมา จากกำลัง3กำลังต้องลดลงทีละ1จากกำลัง3ก็เป็นกำลัง2แล้วสังเกตมีกำลัง2ไหม ก้อนนี้ไม่มีกำลัง2แสดงว่าให้เราใส่0กำลัง3ไปแล้วกำลัง2ไปแล้วต่อไปเป็นกำลัง1หน้า x กำลัง1มีเลขอะไรลบ13ใส่มา ต่อจาก กำลัง1ก็ต้องเป็นตัวเลขโดดๆ ตัวเลขโดดๆก็คือลบ12ใส่มา แล้วก็เป็นเครื่องหมายบวก จากนั้น เรากำลังจะ หารสังเคราะห์นะ ให้เราดึงเลขข้างหน้าสุดลงมาดึง1ลงมา เอาเลขข้างหน้ามาคูณเนี่ยมาคูณ กับ1ลบ1มาคูณ1ลบ1คูณ1ได้ลบ1เอาลบ1ไปวางไว้ตัวถัดไปตรงนี้ แล้วให้เราจัดการบวก0บวกลบ1ก็ได้ลบ1ทำแบบนี้วนไปเรื่อย ตัวสุดท้ายจะเป็นเลข0เสมอ จะเป็น0เสมอนะเสมอเสมอ ต่อมา เอาลบ1อ่ะมาคูณลบ1ตรงนี้ ลบมาคูณกับลบกลายเป็นบวกได้บวก1เอาบวก1ไปวางไว้ตรงนี้ตัวถัดไปข้างบน แล้วก็จัดการบวกเลขลบ13บวก1ก็ได้ลบ12จากนั้นเอาลบ1เนี่ย ไปคูณลบ12ก็ได้บวก12เอาไปวางไว้ตัวถัดไป แล้วสังเกตตัวหลังจะเหลือ0เสมอ แสดงว่าเรามาถูกทาง ทีนี้มาดูนะวิธีแทนค่า เดี๋ยวพี่ขอลอกนี่มาก่อน มีค่าเท่ากับ ใส่ x แล้วก็เครื่องหมายลบรอไว้เสมอ ใส่ x แล้วเครื่องหมายลบรอไว้เสมอ แล้วเมื่อกี้เราได้เลขลบ1เอาลบ1มาใส่ จากนั้น เดี๋ยวเราจะเอาเลขตรงนี้มาใส่ วิธีการใส่นะ เวลาหารสังเคราะห์เนี่ย มันจะทอนกำลังมา1จากกำลัง3มันจะทอนเหลือกำลัง2เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้มันคือเลขหน้า x กำลัง2จากกำลัง3ก็ต้องเหลือกำลัง2ถ้าตรงนี้เป็นกำลัง4ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขหน้ากำลัง3มันจะทอนลงมา1เพราะฉะนั้น กำลัง3เหลือกำลัง2กลายเป็น1 x กำลัง2แต่1ไม่ต้องเขียน เขียน x กำลัง2ไปเลยหรือเขียนไปก่อนก็ได้อะเขียนไปก่อนว่า1 x กำลัง2แล้วกำลังเนี่ยจะลดลงทีละ1กลายเป็นลบ1 x กำลัง1ต่อจากกำลัง1ต้องเป็นตัวเลขโดดๆก็คือลบ12แบบนี้นะวิธีหารสังเคราะห์ จัดรูปต่อ ลบไปชนกับลบ กลายเป็นบวก กลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ12สังเกตนะวงเล็บนี้เป็นกำลังสองเราก็แยกตัวประกอบธรรมดา แยกเป็น2วงเล็บ ใส่ x กับ x รอไว้ อะไรคูณกันแล้วได้12บ้าง นี่เราหาไปแล้ว แล้วเลือกตัวที่มันสามารถทำให้เกิดเลขตรงกลางก็คือเลขลบ1ให้เลือก3กับ4เลือก3กับ4แล้วใส่เครื่องหมายยังไงให้มันได้เลขตรงกลางก็คือลบ1ใส่เครื่องหมายยังไงให้มันบวกกันแล้วได้ลบ1 3ต้องติดบวก4ต้องติดลบเพราะว่าบวก3ลบ4มันจะได้ลบ1แสดงว่าค่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ3วงเล็บนี้คูณกัน